บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมพัดลมตั้งโต๊ะ ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นพัดลมตั้งโต๊ะ สีแดง ยี่ห้อHATARI นะ ยี่ห้อHATARI รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกัน ว่ารุ่นอะไรHATARI รุ่นHATARI พัดลมตั้งโต๊ะ12นิ้วรุ่น HT-T12 M4 นะ ขนาด300 mm 300 mm ก็เท่ากับ12นิ้วนะ300มิลลิเมตรนะ ขนาด12นิ้วนะ อาการ เจ้าของบอกว่าไม่หมุน อาการยอดฮิตเลยไม่หมุน เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปที่นะว่าจะเป็นอาการอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะ เสียบปลั๊กก่อนเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์แล้ว กด speed เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง ไม่หมุน นะ เบอร์หนึ่งไม่หมุน เบอร์สอง เบอร์สองก็ไม่หมุน เบอร์สาม เบอร์สามก็ไม่หมุน1 2 3รวมตัวประท้วงเจ้าของไม่หมุน นะโอเค เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะว่าทำไมพัดลมถึงไม่หมุนนะ เดี๋ยว เอาปลั๊กออกก่อนนะปิดสวิตช์ก่อนปิดสวิตช์ ถอดปลั๊กถอดปลั๊กแล้วเพื่อความปลอดภัยนะต้องถอดปลั๊กทุกครั้งนะโอเคเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะ ก่อนอื่นนะเราก็ถอดกระจังออกมาก่อนนะกระจังครอบใบพัดลมเนี่ยนะ เราก็งัดออกมานะใช้มืองัดออกมา เอาละออกมาแล้วหนึ่งต่อไปใบล็อกพัดลม เวลาถอดเราหมุนตามเข็มนาฬิกานะนี่ นะ หมุนตามเข็มนาฬิกา นะต่อไปใบ นะ ต่อไป แหวนล็อกกระจังนะกระจังหลังนะกระจังข้อพัดลมนะ อันนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะเวลาเอาออกนะ กระจังดึงออกมาเอาละนะ เราจะเห็นน็อต3ตัวนะ ขันออกมานะใช้ไขควงขัน น็อตนะหาที่เก็บรวบรวมให้ดีนะระวังหายนะหายขึ้นมาละอือหือ ปวดจี๊ดปวดจี๊ดในหัวเนี่ยละไม่รู้จะหาน็อตอันไหนมาแทนเลยนะ ปวดจี๊ดปวดจี๊ดนะ ที่รวบรวมก็ไม่ต้องไปหาซื้อนะนี่ทำเองนะหาซื้อไม่มีขาย <laughs> กะลอนน้ำมันนะผ่าครึ่งนะ ทำที่ใส่น็อตนะ เอาละออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วต่อไปจุกดึงทรายจุกดึงทราย นะ ต่อไปฝาครอบมอเตอร์นะ อันนี้มันจะมีน็อตอยู่ข้างในนะแต่เขามีฝาปิดนะฝาพลาสติกปิดไว้นะแล้วก็งัดออกมานะ ออกมาแล้วนะแล้วก็จะเห็นน็อตนะ ขันน็อตออกมา ออกมาแล้วต่อไป น็อตยึดก้านสายนะนี่น็อตยึดก้านสาย เอาละนะเก็บให้ดีนะระวังหายนะ ต่อไป กิ๊บล็อกนะขายึดมอเตอร์นะจะมีพลาสติกครอบอยู่นะนี่เห็นไหม นะมีพลาสติกครอบอยู่แล้วก็ งัดนะงัดฝาครอบออกมา นะ จะเป็นเขี้ยวล็อกนะของHATARIนะนี่ฝาครอบเตอร์นะจะเห็นกิ๊บล็อกนะนี่นะ เห็นกิ๊บล็อกอยู่นะเราก็ใช้ ไขควงปากแบนตัวเล็กนะงัดออกมานะระวังหายนะกระเด็นหายนะ ช่างทวีปทำหายมาเยอะแล้วกระเด็นหาย ออกมาแล้วนะออกมาแล้ว ต่อไป น็อตยึดแคปนะ นี่นะ ขันออกมา เอาละนะออกมาแล้วนะออกมาแล้ว ต่อไปนะเห็น cable tie นะยึด สาย cap ไว้นะ ยึดสาย cap กับโครงมอเตอร์เนี่ยนะฝาครอบมอเตอร์เนี่ยนะเดี๋ยวเราก็ตัดออกก่อนนะ ตัดออกก่อนเดี๋ยวเราค่อยใส่ที่เดิมนะ ตอนนี้ตัดออกก่อนนะเพื่อสะดวกในการซ่อมนะออกแล้วออกแล้ว ต่อไป สลักล็อกใบนี่นะ สลักล็อกใบนะครีมดึงออกมานะ เอาละออกมาแล้วนะออกมาแล้ว ต่อไป แล้วก็ดึงนะ ดึงมอเตอร์ออกมานะ ดึงมอเตอร์ออกมาจาก tower นะจากฐานพัดลมเนี่ยนะดึงออกมานะ ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้วจับนอนเลยนะเอานะแล้วก็จับนอนแล้วนะจับมอเตอร์นอนแล้วนะ เอามอเตอร์วางไว้บนขอนนะอันนี้ขอนไม้นะเจาะรูนะ เอามา อันนี้ทวีปช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมก็ทำขึ้นมาเองนะ เอามาลองมอเตอร์นะจะได้ง่ายนะจะได้ซ่อมสะดวกสะดวกนะ ต่อไป แล้วก็จะถอดน็อตออก4ตัวนะนี่น็อตนะ น็อตยึดฝาครอบมอเตอร์เนี่ยนะมันมี4ตัวนะ1 2นะ3แล้วก็4นะ แล้วก็ขันน็อตออกมานะขันน็อตออกมา หนึ่งตัวออกมาแล้วนะหนึ่งตัว สองตัว สามตัว นะ ตัวสุดท้ายสี่ตัวที่สี่นะ เอาละสี่ตัว นะ ต่อไปเราก็ยกฝาครอบมอเตอร์ขึ้นมานะฝาครอบด้านหลังนะ นะออกมาแล้วออกมาแล้ว ต่อไป ทุ่นนะ แกนพัดลมนะ ค่อยๆหมุนออกมานะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ต่อไป นี่มอเตอร์นะ ค่อยๆยกออกมานะ ระวังขดลวดทองแดงมันขาดนะสายทองแดงที่อยู่ตรงนี้นะระวังนะ ค่อยๆยกนะ เราก็เอาอีกมือนึงเนี่ยนะประคองไว้เนี่ยดึงสายออกมานะแล้วก็ยกมอเตอร์ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวหาผ้ามาลองนะ เอาละกันมอเตอร์มันถลอกนะเดี๋ยวขดลวดทองแดงมันจะถลอกนะเอาผ้ามาปูรองไว้ก่อนนะเนี่ย ปูรองไว้ก่อน โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบ เทอร์โมฟิวส์กันนะ นี่นะตัวนี้นะขาวๆนี่นะ ขาวๆนี่นะเขาเรียกเทอร์โมฟิวส์นะมันจะมีขาอยู่สองขานะ อ้อก่อนอื่นนะ อาการพัดลมไม่ติดไม่หมุนเนี่ยนะไฟไม่เข้านะ เราต้องตรวจสอบสาย AC ก่อนนะว่าสาย AC เนี่ยมันปกติไหมมันขาดไหมนะ เราต้องตรวจสอบอันนี้ก่อนวิธีตรวจสอบนะช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมก็ได้แนะนำไปแล้วนะในคลิปก่อนๆนั้นนะลองไปหาดูนะ แต่อันนี้ช่างทวีปได้ตรวจแล้วนะปกตินะใช้ได้นะ สายปกติไม่ขาดนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบตัวนี้กันนะนี่เขาเรียกเทอร์โมฟิวส์นะนี่นะ วิธีตรวจสอบนะเราก็จะใช้มิเตอร์เนี่ยนะใช้มิเตอร์ตั้งไปที่คูณ1นะ นี่ นะ ตั้งไปที่คูณ1นะ แล้วเรามาตรวจสอบกันซะนะใช้ปลายเข็มมิเตอร์เนี่ยนะ ใช้ปลายเข็มมิเตอร์เนี่ยนะจิ้มค่อมไปเลยนะที่ขาเทอร์โมฟิวส์เนี่ยนะ จิ้มค่อมไปที่ขาเลยนะเนี่ยสองข้างเนี่ยนะนี่ข้างหนึ่งแล้วก็ นี่ข้างหนึ่งนะจิ้มค่อมไปเลยนะ แล้วดูที่เข็มขึ้นไหม ดูที่เข็มขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะ เข็มไม่กระดิกเลยนะนี่นะ เข็มไม่กระดิกเลยเข็มไม่กระดิกเลย นะ แสดงว่า แสดงว่าเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ เดสมอนเล่ เดสมอนเล่กลับบ้านเก่าไปแล้วนะ กลับบ้านเก่าไปแล้วนะต้องเปลี่ยนนะนี่ต้องเปลี่ยนนะ ขาดแล้วนะนี่ขาดแล้ว โอเคนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้นะ เดี๋ยวขอเวลาไปเบิกอะไรก่อนนะขอเวลาไปเบิกอะไรก่อนคอยสักครู่ เอาละนะ ช่างทวีปก็ได้เบิกอะไหล่ตัวใหม่มาแล้วนะ นี่ตัวนี้นะตัวนี้นะ เรามาเปลี่ยนกันนะเรามาเปลี่ยนฟิวส์กันวิธีเปลี่ยนก่อนอื่นนะเราก็จะตัด cable tie ออกนะอันนี้เป็น cable tie ที่รัดเทอร์โมฟิวส์ไว้นะตัดออกเลยนะตัดออกเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยพันให้เขาใหม่ นะ เอาละออกมาแล้วนะออกมาแล้ว ต่อไป เดี๋ยวเราก็จะใช้ หัวแรงนะนี่ หัวแรงจี้ขาเทอร์โมฟิวส์นะเพื่อที่จะเอาเคอร์ฟิวออกนะ ออกมาแล้วหนึ่งนะหนึ่งข้างนะอีกข้างหนึ่ง เอาละนะ เอาละออกมาแล้วนะนี่นะ นี่นะ ค่าของมันนะ2แอมป์นะ145องศาซีนะ ตัวมันเล็กนะมองไม่เห็นนะ2แอมป์145องศาซีเบอร์นะเบอร์มันนะ เราก็ได้เบิกตัวใหม่มาแล้วนะอันนี้เป็นสีดำนะ ค่าเท่ากันนะค่าเท่ากันนะเดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไป นะเดี๋ยวเราก็บัดกรีเข้าไปเลยนะ เอาละนะ อีกข้างหนึ่งนะแล้วก็บัดกรีเข้าไป เอาละนะแล้วก็บัดกรีเสร็จแล้วนะ ส่วนที่เกินนี่หางที่มันเกินมาเนี่ยนะ เนี่ยนะที่เกินมาแล้วก็ตัดทิ้งซะ นะตัดออกนะ นะอีกข้างหนึ่ง เอาละนะ เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็เอา cable tie มัดให้เหมือนเดิมนะ มัดเข้าไป เอาละนะ ส่วนที่เกินตัดออก เอาละตัดออก โอเคก็เสร็จแล้วนะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ใส่คืนเข้าไปนะ ประกอบคืนเข้าไป ค่อยๆทำนะระวังทองแดงมันขาดนะเนี่ยตรงเนี้ยนะสำคัญนะเนี่ยนะตรงเนี้ยสำคัญนะค่อยๆนะค่อยๆทำ วิธีประกอบนะมันจะมีร่องอยู่เห็นไหมสเตเตอร์ตัวนี้นะนี่มันจะมีร่องอยู่เห็นไหม มันจะมีร่องอยู่ แล้วก็ที่ฝาครอบมันก็จะมีปุ่มเห็นไหม เห็นปุ่มไหมครับเนี่ยปุ่มนะให้ปุ่มเนี่ยมันเข้าร่องนะนี่เห็นไหมอันนี้เป็นร่องนะ อันนี้เป็นร่องแล้วก็ที่ฝาครอบมันจะมีปุ่มอยู่เนี่ย เห็นไหม จะมีปุ่มอยู่นะ แล้วก็ให้ปุ่มเนี่ยมันตรงร่องเนี่ย นะ เห็นไหมเข้าแล้วนี่มันจะมีร่องอยู่นะ มีร่องอยู่เนี่ยนะมันจะบังคับสเตเตอร์นะ บังคับสเตเตอร์ให้มันอยู่ในร่องมันรูมก็จะตรงกันพอดีนะนี่นะ โอเค ต่อไป แกนพัดลมนะ แกนพัดลม ใส่แกนไปก่อน นะ ฝาครอบนะฝาครอบด้านหลังนะ เอาละ นะ เรียบร้อย ต่อไปแล้วก็จะขันน็อต4ตัวนะน็อตยึดมอเตอร์นะ4ตัว เวลาใส่นะใส่ตรงข้ามกันนะนี่นะ ใส่ตรงข้ามกันนะ นี่ด้านนี้นะรูนี้นะรูนี้กับรูนี้ ให้มันเป็นทะแยงมุมนะใส่ตรงข้ามกัน นะ เวลาใส่น็อตแล้วก็ใส่ตรงข้ามให้มันเป็นทะแยงมุมกัน นะตรงนี้ นะอีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งนะ เสร็จแล้วนะ นะ เอาแล้วนะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว ต่อไป เดี๋ยวเราก็จะใส่สลักล็อกใบนะสลักล็อกใบนี่ตัวนี้นะใส่ไปเลยนะ เอาละนะ เรียบร้อยนะสลักล็อกใบก็ใส่เสร็จเรียบร้อย ต่อไป เราก็จะจับพัดลมตั้งเลยนะจับพัดลมตั้งขึ้นเลยนะนี่นะ ตั้งเลย เอาแล้วนะเราก็จับพัดลมตั้งขึ้นแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่กิ๊บล็อกตรงนี้นะ กิ๊บล็อกยึดแกนมอเตอร์นะขาตั้งมอเตอร์นะ นี่นะกิ๊บล็อกนะ ใช้คีมบีบนะใช้คีมบีบเข้าไป เอาแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วต่อไปฝาครอบนะ ฝาครอบกิ๊บล็อก เอาละเรียบร้อยนะ เรียบร้อยแล้วต่อไป ก้านทรายนะใส่น็อตนะน็อตยึดก้านทรายนะ เอาละต่อไป แคป น็อตยึดแคป เอาละนะน็อตยึดแคปเสร็จแล้ว ต่อไปสายแคปนี่เดี๋ยวเราก็จะใช้ cable tie รัดนะเพื่อความเรียบร้อยนะ cable tie รัดเข้าไปนะเพื่อความเรียบร้อย เอาละเราก็ใช้คีมนะคีมตัดส่วนที่เกิน โชว์ เรียบร้อย ต่อไป แล้วก็ประกอบฝาครอบนะ นี่นะฝาครอบนะใส่เข้าไป โอเคนะ ต่อไปจุกดึงสายนะใส่ไป เอาละนะ ต่อไป นะต่อไป ฝาครอบหน้ามอเตอร์นะนี่นะฝาครอบหน้านะ ใส่ไปนะมันจะมีร่องอยู่เห็นไหมนี่นะ นี่นะมันจะมีร่องอยู่เห็นไหม ใส่ให้เข้านะเข้าร่องนะนี่ใส่ให้เข้าร่อง โอเคน็อต3ตัว เอาละนะ ปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระจังครอบหลัง แหวนล็อกกระจัง เอาละนะ ต่อไปใบนะ ใบ จุกล็อกใบนะ จุกล็อกใบ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะ หมุนมาทางนี้นะ เอาละต่อไป ฝาครอบนะ ฝาครอบกระจังหน้านะ กระจังหน้าแล้วก็กดเข้าไปนะ กดเข้าไป เอาละ เอาละ เรียบร้อยนะ เอาละนะ เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปที่นะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กนะ นี่ เอาเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ อ้าว เปิดสวิตช์แล้วนะ ต่อไปกด speed เบอร์หนึ่ง อ้าว เบอร์หนึ่งหมุนแล้ว หมุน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  เนี่ยหมุนแล้วนะ ต่อไปเบอร์สอง นะเบอร์สองก็หมุนเนี่ยหมุนแล้วหมุนแล้ว ต่อไปเบอร์สาม นะ โอ้ เบอร์สามก็หมุนแล้วนะ โอเคนะ ขอบคุณมากครับ
ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม อ้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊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 งให้ด้วยนะครับ